คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue archive นะครับผมในที่สุดครับผมกิจกรรมภาคปฏิบัติการพิเศษครับผมนะก็ได้เข้าสู่ Blue archive เซิร์ฟ global เรียบร้อยครับหลายๆท่านครับผมนะอาจจะยังไม่เคยเล่นกิจกรรมนี้นะดังนั้นเนี่ยผมจะมาอธิบายครับผมแนวทางการเล่นกิจกรรมนะครับผมในส่วนของภาคปฏิบัติการพิเศษในส่วนของกิจกรรมการฟาร์มของนะครับกิจกรรมนี้ค่อนข้างจะมีความสำคัญอย่างหนึ่งนะเพราะว่ามันจะเป็นการ drop วัตถุดิบหลงยุคนะครับผมนะซึ่งใช้ในการอัปเกรดตัวละครพิเศษครับผมในอนาคตค่อนข้างจะหลายตัวมากดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครไม่อยากมีปัญหาครับผมในส่วนของวัตถุดิบหลงยุคขาดแคลนนะครับผมนะเวลาจะอัพ
お待ちしておりましたわ。
skill ขึ้นมาแนะนำฟาร์มได้เลยนะครับโดยกิจกรรมตรงส่วนนี้เราจะสามารถเข้าร่วมสนุกได้ครับผมโดยการเราต้องทำการไปเอาตั๋วครับผมนะตั๋วลงนะครับผมนะก็คือตั๋วลงเนี่ยจะได้เมื่อเรามีการใช้ AP นะครับผมนะซึ่ง AP ตรงส่วนนี้เนี่ยเราจะสามารถใช้ในลงกิจกรรมอะไรก็ได้ทั้งสิ้นซึ่งแน่นอนครับผมนะตอนนี้มีช่วง drop ครับผมคำขอพิเศษอัตราเรียกว่าของ
では、
drop 2เท่าครับผมในส่วนของด่านคำขอพิเศษซึ่งถ้าเกิดเราใช้
得意げ。
Action Point ตรงส่วนนี้มาในการลงด่านนะครับผมนะคำขอพิเศษเนี่ยเราก็จะได้คุ้มที่สุดแล้ว เพราะว่าเราจะได้ของ drop เป็น2เท่านะครับผมนะแน่นอนใครขาดใบรายงานนะครับผมได้ EP นะครับผมนะก็มาฟาร์มในส่วนตรงนี้ได้เลยส่วนถ้าเกิดใครขาดเงินนะครับผมนะก็มาฟาร์มเรื่องในส่วนของคำขอพิเศษรับของรางวัลได้นะครับผมเลือกเอาเลยนะว่าจะฟาร์มด่านไหนนะ ต้องบอกเลยว่าด่านไหนก็สำคัญทั้งนั้นผมนะเช็คดูทรัพยากรของเราให้ดีถ้าเกิดตู้อัปโกะเข้ามาไม่มีใบ
待ってたよ。
EXP อัพก็ลำบากถ้าตู้อัพโกะเข้ามาเงินมีน้อยก็ลำบากเหมือนกันอัพ skill ไม่ได้เหมือนกันนะดังนั้นเลือกเอาได้เลยครับผมนะ ถ้าเกิดใครประมาณว่า EXP มีไม่พอนะผมนะอยากได้ EXP เพิ่มหาจากที่ไหนได้บ้างแน่นอนครับผมเราก็สามารถไปหาได้จากในส่วนของร้านค้านะผมนะคาเฟ่นะผมนะเข้ามาคาเฟ่ครับผมเพื่อมาทำการกด หรือจะเป็นในส่วนของการซื้อ Action Point ผมในร้านค้าก็ได้เช่นเดียวกันซึ่งถ้าเกิดแต่แต้ม Action Point ตรงส่วนนี้เราจะใช้ในส่วนของแต้ม Arena ในการซื้อนะเดี๋ยวใจเย็นมาที่ Action ในส่วนของร้านค้าก่อน โอเคนะครับไหนๆก็มาละมาทักทายสาวๆหน่อย
剣先輩の首、大丈夫なのかな。
อ๋อนี่ไงอยู่นี่แม่ โอเครับให้เรียบร้อยก่อน ก็ได้ทั้งเงินนะครับผมแล้วก็
剣先輩の首、
Action Point มา
大丈夫なの？
まだ先生から学
べていないことがたくさんあるので、
ป่ะต่อ
もう少し。
แล้วก็มาที่ร้านค้าครับมาที่โหมด arena นะ จากนั้นก็ทำการซื้อครับผมยาชูกำลังขั้นต่ำขั้นกลางซื้อให้เรียบร้อยครับผมพอซื้อเสร็จปุ๊บก็กด refresh นะพอกด refresh ปุ๊บเราก็ซื้อตัวนี้ต่อเรื่อยๆนะครับผมแล้วกด refresh ครับเราสามารถ refresh ได้3ครั้งนะก็ซื้อให้เต็มที่เลยนะครับเพื่อที่เราจะได้ส่วนของแต้ม action point ที่เยอะที่สุดแต่ถ้าเกิดไม่พอจริงๆนะถามว่าพี่ครับผมจังหวะนี้จะสามารถกดเติม action point ได้ไหมแน่นอนครับผมนะมันมีช่วง drop 2เท่าแล้วก็ไอ้พวกนี้มันจะเป็นของในการ ฟาร์มนะผมนะ วัตถุดิบในอนาคตจะได้ไม่มีปัญหานะเวลาในการอัพตัวละคร ก็สามารถจะมาฟาร์มตรงส่วนนี้ได้นะครับแต่แนะนำว่าอย่ากดเยอะนะหรือจะใช้ในส่วนของโปรโมชั่นนะครับผมนะเติม Action Point ตรงส่วนนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน2สัปดาห์นะครับผมซึ่งก็มีเวลา14วันพอดีนะก็ถือว่าซื้อตรงส่วนนี้ก็คุ้มพอดีครับผมนะเราก็สามารถฟาร์มได้อย่างเต็มที่ครับ มาต่อกันนะหลังจากที่เราครับผมได้ Action Point มาเยอะพอแล้วก็ลุยครับผมในส่วนของด่านของพิเศษผมจะขอฟาร์มในเรื่องของสมุดรายงานนะจัดไปเต็มที่เลยไม่ต้องกักนะครับผมนะจัดไปเต็มที่เลย พอมีการใช้ Action Point ไปพอสมควรแล้วมันจะเป็นการ drop ตั๋วนะครับผมในการลงด่าน drop ตั๋วในการลงด่านนะครับเนี่ยใช้ไปละ120ใช่ไหมตอนนี้ผมใช้ไป 1,140 เราก็ได้ตั๋วในการลงด่านนะ มาที่กิจกรรมครับเรื่องภารกิจ จากนั้นก็ทำการลงนะครับผมเนี่ยมันจะมีตั๋วพวกนี้มาเนี่ยเราก็รับมาซะ พอได้รับตั๋วลงมาเรียบร้อยแล้วเราก็ถึงสามารถจะลงกิจกรรมได้ให้เราลง quest ก่อนนะครับผมตอนแรกเราจะไม่สามารถลงสาย
お待ちしておりましたわ。
story ได้นะถ้าเกิด เราต้องลง quest ก่อนพอเราลง quest ขึ้นมาปุ๊บแน่นอนครับผมนะศัตรูค่อนข้างจะถือว่าโหดเอาเรื่องเลยระดับหนึ่งเลยแหละเพราะว่ายิ่งลงเยอะเนี่ยก็ยิ่งต้องการ recommend ครับผมเลเวลยิ่งสูงตามไปด้วยและศัตรูก็ถือว่าโหดตามไปด้วยดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะต้องมีตัวละครผมที่เหมาะสมในการลงรอบนี้ด้วยโดยหลักๆแล้วนะครับผมนะเราจะใช้ในเรื่องของการ ลงด่านนี้กันละกันทรัพยากรไม่พอไม่เป็นไร ประมาณนี้นะครับด่านประเภทนี้ มันจะมีตัวละครที่เหมาะสมในการลงนะหลักๆก็คือตัวละครที่มีความสามารถในการตีกระจาย มีใครบ้างครับ
まあ一応従うけど。
หลักๆแล้ว striker ครับผมนะมีอิวริ
しっかり頼むよ、
โนโรมิโมมิครับเนรุบันนี่ซึบากิ
先生。
หรือจะเป็นตัวของมุสกิอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะเพราะศัตรูจะบุกเข้ามาเราก็สามารถวางระเบิดได้เช่นเดียวกันรวมถึงตัวของโครุครับผมเนี่ยเพราะว่าโครุเป็นการฮิวแบบปาระเบิดดังนั้นจึงโอเคสามารถใช้ได้ครับอารุได้ไหมก็ถือว่าได้นะแต่ค่าคอสแพงไปนิดนึงไม่ค่อยจะนิยม ต่อมานะครับผมนะก็คือตัวของฮารุนะฮารุนะค่าคอส3โอเคยิงทะลุก็พอไหวอยู่นะครับโฮชิโนะลงได้นะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว ฮิฟูมินะครับผมนะฮิฟูมิค่อนข้างจะสำคัญสำหรับรอบนี้เลยทำไมฮิฟูมิถึงสำคัญในการลงกิจกรรมรอบนี้ศัตรูมันจะมาหลายทางมากๆยิ่งถ้าเกิดเราไปลุยกิจกรรมหลังๆถ้าเกิดศัตรูมันโดนเราโดนล้วงหลังฝ่ายตรงข้ามนะครับผมนะศัตรูโจมตีจากแนวหลังขึ้นมาเราสามารถใช้เปโรโลครับผมโยนเพื่อทำการดึงศัตรูให้อยู่รวมกันได้ซึ่งแน่นอนว่ามันจะเป็นอะไรที่ take care ได้ดีมากซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดใครมีเชลูโน่เป็นอะไรที่ perfect มากๆเลยเชลูโน่เหมาะมากครับผมในการลงกิจกรรมรอบนี้แต่ถ้าเกิดไม่มีก็สามารถเอาฮิฟูมิไปลุยได้เช่นเดียวกันนะครับจุนโกะก็ดีเหมือนกันนะเคลียร์มอนศัตรูได้ดีมากยูสึครับผมก็โอเคเหมือนกันนะ รอบนี้พยายามเอาตัวละครกระสุนสีเหลืองไปก่อนเคลียร์ศัตรูให้เยอะที่สุดถ้าเกิดกระสุนสีเหลืองไม่มีก็สามารถเลือกในส่วนของ target กระสุนสีแดงเป็นตัวเลือกที่ดีตามมาเช่นเดียวกันนะครับโดยของผมเนี่ยก็จะมีตัวของ มีตัวอิวรินะครับผมนะ ตัวของโมเมอิครับผมโนโนมิแล้วก็ตัวของเนรุบานี่นะครับผมแล้วก็ตัวของฮิบิกิครับรวมแล้วก็ตัวของเซเลน่านะ ของนะครับผมนะแนะนำว่าควรฟาร์มเก็บไว้เยอะเลยโดยเฉพาะ เสาไอ้นี่เสาคาโพนะครับผมเสาคาโพแล้วก็ขวดน้ำแดงนะสองอันนี้ฟาร์มมาเยอะๆเลยใช้เยอะมากครับ จะได้ไม่มีปัญหานะในส่วนของการฟาร์มในอนาคตเดี๋ยวศัตรูเห็นไหมมันจะมาสองทางเลยครับเห็นไหมอิวนี่ผมโดนโจมตีละ
あいつ襲わなきゃいけなくなったじゃん。あなたたちのせいだよ。
ยิ่งหลังๆนี่คือโผล่มาทั้งซ้ายขวาหน้าหลังเลยนะ
射撃。
โอเคเห็นไหมมันจะมาเรื่อยๆ
これでとどめだ。私、もう怒ったんだから。痛いの痛いの。
เนี่ยเราก็สามารถใช้ตัวนี้ เยอะเกิน โอเคครับ
支援射撃開始。それなりに大変なことになるよね。
เห็นไหมศัตรูมันจะมาแบบทางนู้นทางนี้บ้างกระจัดกระจายไปหมดเลย
私の怒りの弾丸をくらえ。覚悟しろ、人食い反射どもめ。支援射撃開始。
เดี๋ยวถ้าเกิดเรามีเชลโน่เดี๋ยวจะเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับด่านนี้
全弾発射。痛いの痛いの。ターゲットを
เห็นไหมอิวนี้เราก็โดนโจมตีไหมครับถ้าเกิดมีฮิฟูมิเนี่ยใครไม่มีเชลโน่ก็เอาฮิฟูมิปาแล้วก็ยั่วยุได้นะมันจะช่วยได้เยอะเลยเพราะศัตรูเนี่ยจะลุมไปตีเป็นโละ
支援射撃開始。
ウォーミングアップにもなりゃしねえ。
คร่าวๆนะครับพอเราโจมตีศัตรูได้ถึงระดับหนึ่งแล้วมันจะมี quest เมื่อเราโจมตีศัตรูครบ400 ครั้งเห็นไหม400 ตัวแหละหลักๆครับเราก็จะได้ในส่วนของตั๋วเพื่อเอาไปดูในส่วนของ quest เนื้อเรื่องนะก็จะได้จะอ่านในส่วนของเนื้อเรื่องเพิ่มเติม
では、
เนี่ยครับผมเราก็มารับของตรงส่วนนี้เมื่อมันจะไปตั๋วตรงนี้ครับผมเราก็รับมา
得意原子を捜査部として。
พอได้ตั๋วส่วนนี้มาปุ๊บเราก็ถึงจะมาเล่นในส่วนของ เนื้อเรื่องได้ครับ
お待ちしておりましたよ。
ก็เป็นการเจอตรวจพบเจอบีน่านะครับผมนะแล้วก็ทะเลสาบแถวอาบิดอส ด่านเนื้อเรื่องไม่ยากไอ้ด่านธรรมดายากกว่าเยอะ <laughs> ชอบจริงๆเลย ฮารุกะตอนลดวัชพืชนะครับ
さあ、行くぞ。
まさかこんなもんじゃ終わらねえよな。
มันเดินไปกาลาก้าเลย
あいつおごらなきゃいけなくなったじゃん。
支援射撃
あなたたちのせいだよ。
開始。まさかこんなもんじゃ終わらねえよな。
私、
さあ行くぜ。
もう怒ったんだから。覚悟しろ。得意反射どもめ。支援射撃開始。
นมโนมิอิกิมัส
覚悟してくださいね。
เรียบร้อยตายหมดโอเคครับก็ประมาณนี้นะในส่วนของแนวทางการเล่นกิจกรรมพยายามฟาร์มนะผมนะ
私たちの勝利。
ถามว่าฟาร์มด่านไหนคุ้มสุดก็ต้องบอกว่าฟาร์มแม่งทุกอย่างแหละครับดูตามความเหมาะสมของตัวเรายิ่งถ้าเกิดเราลงระดับสูงแน่นอนว่าของก็จะเป็นของระดับ สีม่วงหรือสีเหลืองครับซึ่งก็เป็นของที่ระดับยากแต่ศัตรูก็ค่อนข้างจะถือว่ายากตามไปด้วยนะเนี่ย
では、得意現象捜査部としての活動を始めましょう。
นะครับผมพอเราปลดมาปุ๊บเนี่ยหากเรายังมีตั๋วมากพอเราก็สามารถลงต่อได้เห็นไหม ซึ่งตั๋วตรงส่วนนี้ก็ได้จากการไอ้ตั๋วที่ใช้ในการลงกิจกรรมนี้ครับผมนะก็ได้จากการลุย quest ทั่วไปตรงส่วนนี้หากเราลุย quest ตรงส่วนนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ตั๋วมานะตั๋วก็อยู่ในส่วนของภารกิจครับผมก็ไปรับมาจากภารกิจอีกทีหนึ่งแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับดังนั้นกิจกรรมรอบนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมฟาร์มของที่ดีมากๆเลยนะวัตถุดิบหลงยุคเนี่ยก็จะมีหลายอย่างนะครับผมนะไปฟาร์มเอาตามความเหมาะสมเลยเห็นไหมเนี่ยมันจะมีพวกระดับครับผมนะสีขาวสีฟ้านะครับผมนะสีทองนะครับผมสีเหลืองแหละแล้วก็ตามด้วยสีม่วงตามระดับซึ่งแน่นอนว่าเนี่ยระดับนี้ก็recommend
お待ちしておりましたよ。
70 กว่าเลยนะหลังๆนี่คือเลเวลประมาณสูงมากครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าฟาร์มไหวก็จัดไปเลยนะดูตามความเหมาะสมว่าตอนเนี้ยเราต้องการอะไรตุนไว้เยอะๆโอเคครับวันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมนะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ